งานร่วมกับเขามาก่อนหนึ่งเรื่องแล้ว ทันทีที่ได้รับการติดต่อเรื่องนี้รู้สึกไงบ้างคะเนี่ยตื่นเต้นไหมอ่ะส่งไมค์ต่อค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม แรกสุดเลยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่การได้รับโอกาสเจ๋งๆในการร่วมงานครั้งนี้นะครับ เราทราบแต่เพียงว่าตอนนั้นเราทำละครเวทีเนื่องจากพวกเราเป็นคณะละครทำละครเวทีแล้วก็ โครงการแรกที่เริ่มขึ้นกาลิเลโอเรื่องของคินีแอนทูรันดอตเนี่ยก็คือเราได้โครงการได้งบจากทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อทำ เรื่องราวเกี่ยวกับ คินีกาลิเลโอคินีนะครับเราก็มองว่าอะไรที่มันเชื่อมโยงกับละครเวทีที่เราสนใจบ้างก็เลยค้นพบว่ากาลิเลโอคินีได้เขียนออกแบบฉากให้กับทูรันดอตของพุชชินี ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเรื่องบทละครเรื่องเกี่ยวกับละครเวทีเราก็เลยทำเรื่องทูรันดอต แต่ว่าทูรันดอตเนี่ย มันเป็นโอเปร่าที่เกี่ยวกับ เรื่องราวของ จีน ซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครที่เดินทางมาเอเชียเลยหรือมาจีนเลยมีเพียงกาลิเลโอคินีที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยที่สยามของเราแล้วก็ มีโอกาสไป เยาวราชพาหุรัดสิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็เอาความทรงจำเหล่านี้ไปเขียนในฉากละครนะครับซึ่งอันนั้นน่ะเราได้ มีโอกาสได้เห็นแล้วมันก็สวยมากก็ได้เห็นภาพจริงๆแล้วก็ถามว่าจากการเล่นละครคราวนั้นแล้วก็เร่ไปเรื่อยทำเป็นละครเล่นคนเดียวนะครับเพราะว่ามีงบน้อยแล้วก็ขอให้ทางมหาลัยเนี่ย ร่วมมือกับเราหลายๆส่วนอย่างเช่น นักศึกษามาร่วมออกแบบเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย ภาควิชา เครื่องปั้นดินเผามาออกแบบเครื่องดนตรีมาเผาถ้วยมาทำแจกันมาทำเครื่องเคาะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยทำเรียนแบบหรือก็เอาองค์ความรู้จากกาลิเลโอคินีมา ว่าทำไมสีเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเขียนอย่างนั้นทำไมจะทำตามขั้นตอนเป็นการเรียนรู้ระหว่างครูนักศึกษาแล้วก็ศิลปินที่ร่วมงานซึ่งกาก็ได้อยู่ในกระบวนการนั้นตลอด แล้วก็โชคดีต่อตรงที่ว่าเราก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ค้นคว้ากับประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆพอเริ่มแรกก็รู้จักคินีคือต้องขออนุญาตแจ้งให้ทราบว่าเราทำละครเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้รู้จักงานทางทัศนศิลป์ในรายละเอียดมากนักจนกระทั่งได้มีโอกาสทำละครเรื่องนี้จึงได้ค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับกาลิเลโอคินี เริ่มต้นเลยเนี่ยเจอจาก เพจโพสต์ของเพื่อน เพจตามรอยกาลิเลโอคินีแล้วก็เลยรู้ว่าเป็นยังไงและเกี่ยวเชื่อมโยงกับอาจารย์ศิลป์ พีระศรีซึ่งเป็นบิดาแห่ง ศิลปะร่วมสมัยซึ่งเราก็ทำงานด้านนี้อยู่ คือโอกาสดีอันนี้ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้จนกระทั่งเราได้งบประมาณจากทางสสรเพื่อจะทำ เรื่องนี้ออกเดินทางไปที่อิตาลี และช่วงนั้นตอนที่เราทำอยู่ที่เมืองไทยไปเล่นที่อาคารทรงพลที่ศิลปากรที่ทับแก้วนะครับคุณมานูเอลก็มาชม เดินทางมาแล้วก็ได้มีโอกาสมาชมละครแล้วก็ นั่งร้องไห้ แล้วก็พูดกับเราว่า เขารู้สึกว่ามันมีความทรงจำหลายอย่างในละครที่เราพูดถึงในความหมายของเขาเนี่ยเรื่องของเราเนี่ย พูดถึงเจ้าหญิงจีน แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความเป็นเอเชียที่มันปรากฏอยู่ในละครและภาพจิตรกรรมต่างๆของกาลิเลโอกินีที่เรามาใช้เป็นฉากในการฉายภาพในการแสดงนะครับ ก็เลยคุยกันว่า ถ้าไปเล่นที่อิตาลีก็จะให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆกันแล้วก็จังหวะที่คุณมาโก้เนี่ยได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วคุณมาโก้ก็มองว่า เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยว ทีมคุณมาโก้เนี่ยจะเป็นทีมถ่ายทำบันทึกการทำงานในการเดินทางของพวกเราที่อิตาลีเพื่อจะเก็บบันทึกทั้งละครแล้วก็เรื่องราวต่างๆของพวกเราแล้วคุณมาโก้ก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยก็เล่นหนังกันเลยไหม เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าได้มีโอกาสไปถึงที่นู่นแล้วก็ มีวันที่เราต้องซ้อมมีวันที่เราต้องดูเวทีลงพื้นที่ไปพบป้าเปาล่าไปดูหอศิลป์ต่างๆไปดูงานศิลปะแล้วก็มีวันที่เราจะต้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยแยกไว้ต่างหากซึ่งหลายคนก็ไม่ใช่ นักแสดงสำหรับเล่นภาพยนตร์แต่ว่า ความที่เป็นบันทึกการทำงานและบันทึกการแสดงจึงได้เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นครับ
ค่ะก็ถือว่าได้หลายจ็อบเลยนะคะจากการเดินทางหนึ่งครั้งนะคะแล้วบทบาทของการแสดงภาพยนตร์นะคะกับบทบาทของการแสดงละครโอเคแหละมันก็คือการแสดงเหมือนกันแต่รูปแบบของการผลิตย่อมแตกต่างกันมีความยากง่ายไหมคะแตกต่างกันยังไง
ก็ทำสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวละครใน คินีแอนทูรันโด คือสำหรับละครที่เล่นที่นั่นก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคณะละครชาวไทยที่นำงานของกาลิเลโอกินีไปเล่นที่บ้านเขา
อืม
ซึ่งเราก็ต้องไป คือ มันแปลกมากนะครับยิ่งเราไปอยู่ต่างที่ไปอยู่ในที่ที่เราอ่านตามหนังสือดูในรูปถ่ายอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปทำงานตรงนั้นจริงๆเนี่ย สิ่งที่ตั๊กเห็นเนี่ยไม่ได้มองเห็น เรื่องราวของกาลิเลโอกินีนะครับแต่เห็นตัวเราที่แบบว่าเอ๊ะคงจะเป็นสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าความเป็นกันเองแบบนี้ไหมหรือความเป็น เอเชียของเราแบบนี้ไหมที่เขาถึงได้รักพวกเราเหมือนที่ป้าเปาล่ารักพวกเราเหมือนคนอิตาเลียนรักพวกเราตอนที่เราไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีโอกาส
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าละครพาเราเดินทางไปแล้วก็พบปะผู้คนที่มาดูละครเราไม่ใช่นักการละครนะครับเป็น artist ที่เป็นทัศนศิลป์เป็น
ค่ะ
architect ผู้ออกแบบฉากสถาปนิกอะไรเงี้ยซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ โอเปร่าเพราะเราเล่นทูแลนดอทซึ่งเราเล่นอยู่คนเดียวแล้วก็มีนักดนตรีอีกหนึ่งคนแล้วก็มีเพื่อนช่วยทำ โครงสร้างต่างๆในงานซึ่งทูรันดอทมันเป็น production ที่ต้องใหญ่มากกว่าพุชนี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราเล่นสเกลเล็กลงแล้วก็เอาแบบสิ่งที่เรามีเนี่ยไปเล่นที่นู่นเช่นบันไดไม้ไผ่หรือแบบโครงสร้างต่างๆที่เราทำงานไป แล้วก็งอบ ซึ่งงอบที่ก้าวไปในปี2ปีที่แล้วเนี่ยกับงอบที่คุณคินีเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ย ก็คือยังเหมือนเดิมครับเมื่อ100 ปีที่แล้วกับวันนี้ที่เอาไปทุกคนก็เลยเซอร์ไพรส์มากว่า งอบที่เราสั่งใน Shopee 20 บาทเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเมื่อสมัย100 กว่าปีที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่กักก็อธิบายเขาว่าคือทุกคนไม่ได้แตะของแต่ว่างอบบ้านเราเนี่ยมันก็จะหดยื่นได้ตามหัวของเราแล้วมันก็จะล็อกโดยไม่ต้องมีเชือกมัดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็กลายเป็นว่า เขาจะตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านี้มากว่าทำไม ทั้งกาลิเลโอคินีหรือว่าศิลปินอิตาเลียนที่มาที่บ้านเราเนี่ยถึงได้เซอร์ไพรส์กับเรื่องพวกนี้
ค่ะก็ถือเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสย้อนกลับไปทั้งในฐานะที่เป็นนักแสดงที่เราเป็นผู้ผลิตเองแล้วก็เป็นนักแสดงของผู้ผลิตอีกคนหนึ่งอีกรายหนึ่งด้วยทีนี้
ครับผม
กลับมาที่